ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
สองทัศนคติที่ไม่สามารถลงรอยกันได้ ไม่ว่าการเงินโลกใหม่และโลกเก่า วันนี้ Charles Hoskinson นะครับ ไม่กลัว IMF ออกมาโพสต์ใน Twitter ที่ตรงข้ามกับ IMF เลย ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ วันนี้เรามาเข้าถึงเรื่องนะครับในหัวข้อข่าวของ Youtube นะครับ ก็มีการแสดงทัศนคติทั้งหมด สาม ท่านด้วยกัน หนึ่งในนั้นคือ Charles Hoskinson ผู้ก่อตั้ง Cardano นะครับ และอีกคนหนึ่งคืออ่าอีกกลุ่มหนึ่งคือ IMF นะครับ อีกคนหนึ่งคือ Swarden คนนี้ถ้าได้อยู่ในวงการคริปโตในเรื่องของข่าวเรื่องของการวิเคราะห์ก็น่าจะได้เคยได้ยินนะครับ ดังนั้นมันจะมีอยู่สองกลุ่มหลักๆด้วยกันนะครับ กลุ่มที่เป็นโลกการเงินแบบดั้งเดิม กับกลุ่มที่เป็นการโลกการเงินแบบใหม่นะครับ ฉะนั้นกลุ่มนี้จะมองทัศนคติเรื่องเกี่ยวกับการอยู่รอดและเศรษฐกิจแตกต่างกันนะครับ ทางสวอเดนกับชาวไฮซันจะมองจากล่างขึ้นไปบน และทางกลุ่มพวก IMF ก็จะมองจากบนขึ้นไปล่างนะครับ มองบนลงมาล่าง เราก็จะเห็นว่าสองอย่างเนี้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดและไม่มีอะไรถูกนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องชั่งใจแล้วก็วัดความเสี่ยงเอาว่า คุณจะมั่นใจในโลกการเงินแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นคุณคุณต้องตัดสินใจเอาเองแล้วกัน คุณมั่นใจแบบไหนนะครับ ผมลองถามอย่างนี้กับทุกคน คือกฎหนึ่งนะครับ มั่นใจในโลกการเงินแบบดั้งเดิม สองคือโลกการเงินแบบคริปโตเคอเรนซีโลกแบบใหม่นะครับ การเงินแบบกระจายอำนาจ เอาแบบไหน โอเคนะ ผมมาถึงตรงนี้นะครับ ก็เท้าความก่อน IMF นะ เขามองคริปโตเคอเรนซีว่าอย่างไงบ้าง อันนี้เป็นบทความข่าวนะครับ เขาบอกว่าเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมสำนักข่าว Reuters นะครับ Reuters ก็รายงานข่าวว่า ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเตือนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการใช้บล็อกเชนนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มของโลกที่สามรวมถึงคริปโตเคอเรนซีด้วย ที่มีการใช้โลกที่สามอย่างพวกลาตินอเมริกา อีกหน่อยบราซิล อาร์เจนตินาจะมีการใช้นะครับ และประเทศที่เป็นหัวหอกหลักๆ คือเอลซัลวาดอร์ คือประธานาธิบดีนายิบบูเคเล่ ทำไมเขาเห็นถึงตรงนั้นนะครับ เขามองแตกต่างกันกับทางโลกการเงินแบบดั้งเดิมฝั่งของธนาคารกลางของสหรัฐยังไงนะครับ เขามองงี้นะครับ เขาเนี่ย ไม่รู้ว่าสถานการณ์จะเกิดอะไรขึ้น กับเศรษฐกิจโลกในข้างหน้า ฉะนั้นคนที่ตายก่อนนะครับ คือคนที่ติดตามพี่ใหญ่นั่นเอง อย่างอเมริกานะครับ เขาก็คิดว่าเขาอยู่ในความเสี่ยงถ้าเกิดเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะ พี่ใหญ่อย่างอเมริกานะครับ ปรับลดและมีการรับมือกับเศรษฐกิจยังไง ประเทศเล็กๆนะครับ ที่ตามพี่ใหญ่โดยใช้เงินสกุลดอลลาร์เนี่ย จะโดนก่อน โดยเฉพาะลาตินอเมริกาอย่างเอลซัลวาดอร์นะครับ เลยตัดสินใจที่จะมีการใช้คริปโตเคอเรนซีหรือบิตคอยน์เป็นสกุลเงินเพื่อใช้ในการชำระหนี้นะ อย่างหนึ่งนะครับ และใช้นะครับเป็นสกุลเงินอีกสกุลเงินหนึ่งของประเทศนะครับ มีการจับจ่ายใช้สอย เพื่อป้องกันสภาวะเงินเฟ้อที่จะเกิดขึ้น เพราะกลัวว่าจะเป็นแบบอาร์เจนตินานะครับ แล้วก็อีกหลายประเทศที่เวเนซุเอลาที่ล่มจมเพราะสภาวะเงินเฟ้อ ดังนั้นเงินเฟ้อนะครับเป็น keyword อันหนึ่งนะครับที่ประเทศโลกที่สามกลัว รวมถึงข้อมูลของ Chainlink นะครับ เขาได้บอกตรงนี้ว่ามีประเทศต่างๆนะที่ตอนนี้ตามพี่ใหญ่ต้อยต้อยต้อยนะครับ แต่ว่าก็มีการใช้แอบใช้คริปโตเคอเรนซีเหมือนกันนะครับ และก็มีการสนับสนุนคริปโตเคอเรนซีบางกลุ่มในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม ปากีสถาน อินเดีย พวกนี้นะครับ เขาก็กลัวสภาวะเศรษฐกิจที่ประเทศโลกที่หนึ่งที่สองไม่สามารถที่จะรับมือกับเศรษฐกิจได้ ฉะนั้นประเทศเหล่านี้ก็เตรียมตัวแล้ว ถึงแม้ว่าในประเทศจะมีการออกมาแบนคริปโตเคอเรนซีอย่างเต็มตัวเลยนะครับ อย่างเต็มข้อเลยนะครับ แต่ปัญหาคือประเทศเหล่านี้เขาก็พยายามนะครับที่จะไม่พูดอะไรมากตามพี่ใหญ่ไปก่อน แต่ถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้น ก็น่าจะมีการใช้คริปโตมาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับทาง ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเขาได้พูดในประโยคสุดท้ายที่น่าสนใจมากนะครับ เขาบอกว่าคริปโตเนี่ยมัน มัน สามารถคุกคามกับนโยบายท้องถิ่นและนำไปสู่การหลีกเลี่ยงภาษีอันนี้จริงนะครับ หน่วยงานกำกับดูแลได้เรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ย ของประเทศกำลังพัฒนาพิจารณาการออก ซี บี ดี ซี เพื่อตอบสนองการยอมรับคริปโตที่เพิ่มมากขึ้นถ้าดูมุมมองจากข้างบนลงล่าง นะครับเราก็จะเห็นว่าทาง ทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็กลัวว่าเขาจะไม่สามารถควบคุม นะครับหรือว่า ระบบการเงินในประเทศได้อย่างธนาคารกลางกลัวสูญเสียเสถียรภาพนะครับทางการเงิน เพราะเมื่อก่อนมันเก็บภาษีได้นี่ นะครับแล้วก็ ตัวเงินต่างๆเนี่ยก็ ไหลเข้าไหลออกในประเทศนะครับเนื่องจากยุคในอินเทอร์เน็ตตอนนั้นยังไม่มา นั้นรัฐบาลกลัวนะครับว่าเฮ้ยมัน มันจะ เกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าคริปโตเคอเรนซีเข้ามา และก็ทำลายเสถียรภาพทางการเงิน คนต่างๆก็จะไม่ได้เขาก็จะไม่ได้ภาษีนะครับรวมถึง บางทีเนี่ย มันก็ คนที่ เสียผลประโยชน์นะครับก็อาจจะเป็นรัฐบาลเองหรือคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการคริปโตเคอเรนซีก็ได้รับผลตอบแทนตรงนี้ไปด้วยนะครับนั้นเขาก็กลัว นะครับ ประชาชนทั่วไปไม่ได้เข้าถึง เงินแบบกระจายอำนาจนี่นะครับ ผมก็บอกเลยว่า มันก็มองได้หลายมุมมอง มาดูมุมมองของ Charles Hoskinson มั่งนะครับเขาก็วิจารณ์ ไอ เอ็ม เอฟ นะ นะครับ Charles Hoskinson เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นผู้ก่อตั้ง Cardano นะครับ แล้วก็ได้ทวิตแถลงความเพิ่มเติมนะครับของ ไอ เอ็ม เอฟ ว่าบล็อกเชนเนี่ยมันจะแก้สภาวะเงินเฟ้ออย่างรุนแรง และ ธนาคารกลางนะครับและก็กองทุนต่างๆเนี่ย ในท้องถิ่นก็สามารถควบคุมได้ นะถ้าเกิดคุณเข้าใจและรู้มันจริงๆ คือคุมได้นะครับซึ่งแตกต่างเงินสกุลดิจิตอลแบบกระจายอำนาจนะครับ ตรงนี้เขาก็มีการเปรียบเทียบว่าเออคุณก็ใช้ ซี บี ดี ซี ไป นะ แล้วเงินสกุลดิจิตอลเนี่ยก็ใช้ไปด้วยคือใช้ไปทั้งสองอย่างนั่นแหละนะครับรวมถึง ซี บี ดี ซี เนี่ยก็สามารถทำให้คุณเนี่ย ก็มีอำนาจเหมือนเดิมมีเสถียรภาพเหมือนเดิมนะครับ คุณมี ซี บี ดี ซี ใช้เพราะยังไง ในวงการคริปโตเคอเรนซีมันก็ต้องใช้ผ่าน ซี บี ดี ซี นั่นแหละ ทำไมมันต้องไปอะไรกันนักหนานะครับกับ โลกการเงินแบบใหม่กลัวเงินจะเข้าในกระเป๋าของใคร คนใดคนหนึ่งหรือเปล่า ก็ต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่ที่ อำนาจและบารมีและความรู้ความเข้าใจด้วยนะครับ เพราะบางทีเนี่ย มันไม่มีอะไรถูกอะไรผิด ครับ ทางชาวไอซันก็ค้านหัวชนฝาเลยว่า เออถ้าเกิดมองจากคนที่อยู่ข้างล่างไปข้างบนนะครับ คนที่ ทำธุรกิจเนี่ยหรือเป็นผู้ประกอบการหรือทำอะไรก็ตาม เขาก็ จะโดน สภาวะเงินเฟ้อบีบเข้าไปถ้า รัฐบาลในท้องถิ่นไม่สามารถแก้ไขปัญหาและคุณมั่นใจหรือเปล่าว่ารัฐบาลในท้องถิ่นของคุณสามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ดีกว่า ฉะนั้นถ้าเกิดเราจะเอาตัวรอดนะครับ เราก็สามารถเอาตัวรอดได้ เราก็ไม่รู้นี่สภาวะเงินเฟ้อมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะทำลาย ค่าเงินอะไรขึ้นนะครับ ยิ่ง ตอนนี้แทบจะไม่มีความหวังเลยถ้าเกิดเอาเงินไปฝากไว้ธนาคาร ผลปรากฏว่าคุณฝากไว้ร้อยบาทนะครับมูลค่าอีกสิบปีข้างหน้าก็จะไม่เท่ากับมูลค่าที่คุณฝากเงินอยู่ตรงนี้แถมดอกเบี้ยในธนาคาร ก็ ไม่ได้ดีขึ้นด้วย นั้นสิ่งตรงนี้นะครับทำให้เราเห็นมุมมองว่ามุมมองของคนข้างล่าง กับคนข้างบนสวนทางกัน นะครับคนข้างบนคืออยากควบคุมหมด แต่คนข้างล่างบอกเฮ้ยถ้าเกิด มันเกิดอะไรขึ้นคุณบริหารผิดพลาดคุณบริหารที่ ไม่สามารถแก้ไขได้จริงคนเดือดร้อน ก็คือ ไอนะครับคือพวกเรา คือคนข้างล่างนะครับ บริษัทบางบริษัทนะครับ มีธุรกิจเป็นร้อยล้านพันล้านเลย อยู่ข้างบนนะครับวันดีคืนดีเจอสภาวะเงินเฟ้ออย่างรุนแรงบริษัทบางบริษัทก็อาจจะ สูญเสีย โอกาสนะครับแล้วก็จะเป็นปัญหาเรื่องของ อ่าการตกงานแรงงานด้วยนะครับเนื่องจากว่าสภาวะเงินเฟ้อเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยถ้าเกิดมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ประเทศก็จะรับไม่ไหวนะครับรวมถึง การงานนะครับแล้วก็แรงงานก็ จะเจอกับสภาวะปัญหานี้ไปด้วย ฉะนั้น ตอนนี้ไม่มีใครกล้าไว้ใจใครนะครับ ต้องมองนี้ ไม่มีใครกล้าไว้ใจใคร ไม่มีใครกล้า รับประกันใครว่า คนนั้นจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ ทุกคนก็มองว่า เอางี้ละกันก็ ทางใครทางมันนะครับ แก้ไขปัญหากันเอาเองนะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากที่จะเสี่ยงกับ การตัดสินใจ ของรัฐบาลท้องถิ่นบางประเทศด้วย มีอีกคนนะครับ ชื่อสโวเดนนะครับสโวเดนเนี่ยเขาเรียก ซี บี ดี ซี นะ ว่าความบิดเบือนของคริปโตนะครับ หรือเขาเรียกภาษาอังกฤษนะว่า crypto fascist นะครับ น่าจะมาคำจากคำว่า fascist พวกเผด็จการนะ currency นะครับ เนื่องจาก Fed Coin นะครับ ที่เรียกกันว่า Fed Coin เนี่ย คือการทำให้ เงินออมของคนอเมริกาโดยเฉลี่ยลดลงเหลือศูนย์ และทำให้เขาต้องใช้ ซี บี ซี อย่างรวดเร็วนะครับ หมายถึงว่า ค่าเงินนะครับ ก็จะทำให้เงินที่เคยฝากเอาไว้เนี่ย มันไม่มีมูลค่าอะไรเลยในอนาคต ฉะนั้นก็เลยต้องเปลี่ยนมา ซี บี ซี แทนนะครับ เนื่องจากว่า บริหารไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าทางสวอเดนเขาบอก ซี บี ซี เหมือน เหมือนกับความบิดเบือนของคริปโตนะครับ คือมันไม่ <coughs> คือมันไม่มีอะไรนะครับ ที่ เป็นงานกระจายอำนาจจริงๆนะครับ ใช้รูปแบบเดิม ทำแบบเดิมเลย เงินแบบ ซี บี ดี ซี เนี่ยทำแบบเดิมเลยนะครับ ควบคุมแบบเดิม เสร็จแล้วพอสุดท้ายมันก็ จะช่วยแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจริงหรืออย่างที่สวอเดนพูด โอเคนะ วันนี้เราก็จะได้เห็นนะครับ ถึงมุมมองหลายมุมมองด้วยกันนะครับ แต่วันนี้Charles Hoskinsonก็ได้ออกมา แบบ ค้านอย่างเต็มที่เลยนะครับ คุณจะดูมุมมองดูมุมมองเดียวไม่ได้ คุณจะรอดรอดแค่คุณคนเดียวไม่ได้ ประเทศไม่ประเทศ จะเป็นยังไงช่างมันนะครับ แล้วคนที่อยู่ในประเทศล่ะ เขาไว้ใจคุณและ คุณมั่นใจว่าคุณเก่งขนาดไหน ที่จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเหล่านี้ หรือว่า สุดท้ายแล้วจะทางใครทางมัน เราก็ดูมุมมองหลายจากมุมมองนะครับ ซึ่งเราก็อย่าไปโทษใครว่า ใครผิดใครถูก ต้องดูอีกสักหนึ่งทศวรรษ สองทศวรรษ สิบปี หรือยี่สิบปีข้างหน้า ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเรามาวัดกันอีกทีว่า อะไรดีกว่า อะไร ใช้ได้ดีกว่า หรือจะใช้ทั้งสองระบบเลย จบ เคลียร์นะครับ ไม่ต้องมีการติดค้างอะไร ลองดู นะครับ ในอนาคตว่า ฝั่งไหนจะรุ่ง ฝั่งไหนจะรอด ฝั่งไหนจะรุ่งดิ่ง ก็แล้วแต่ละกัน สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม สามารถคอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้นะครับ เรามีสี่ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ สามารถทักเข้ามาได้เลย ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ลองเข้ามาคุยกับเพื่อนๆดู และสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านเลยที่ ได้เข้ามารับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ ผมก็หวังว่า คริปโตเคอเรนซีนะครับ ก็จะ ทำให้การลงทุนของท่านเนี่ย moon ด้วยนะครับ และพอร์ตการลงทุนของท่านก็จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ